สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุนันทาศรีวงศ์
สวัสดีค่ะ
หนูชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณธิดาเจริญศักดิ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ
นี่เราจะมาทำกิจกรรม สืบเสาะอิสระเรื่องน้ำมาจากไหน
มาจากไหน
คุณครูคะ หนูสงสัยว่าน้ำที่เราใช้กันมาจากไหนคะ
น้ำนี่แหละครับ หนูสงสัยว่าน้ำที่เราใช้กันมาจากไหน แล้วหนูรู้ไหมล่ะ ว่าน้ำที่เราใช้กันมาจากไหน คุณครูเคยสอนไหมในคาบวิทยาศาสตร์
เคยค่ะ
หนูรู้ไหมว่าน้ำมาจากไหน ไม่รู้ โอเค นั้นเดี๋ยวครูจะพาหนูไปหาข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ว่าน้ำที่เราใช้กันเนี่ยมันมาจากไหน โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ค่ะ
นั่งดูที่คอมเลย ตัวนี้เริ่มได้หลายตัว เปิดคอมเลยครับ
คุณครู
รอสักครู่ หูฟัง ไม่ต้องใส่เอาอันนี้ออก เอาการที่หนูจะหาข้อมูลหนูต้องเข้าโปรแกรมอะไรครับ Google อยู่ตรงไหน นี่ 3G Google อ้าวหนูอยากรู้เรื่องอะไรนะครับหนูอยากรู้ว่าน้ำมาจากไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูลองพิมพ์ลงไปเร็วว่าน้ำมาจากไหนพิมพ์เลยเดี๋ยว เอาพิมพ์เลยครับดูน้ำมาจากไหน เป็นอะไรอยู่น้ำมา ไหนมอมะ มา จากไหน ตัวอะไรจออากอจากจอจานอยู่ด้านบน กอไก่อยู่ไหนนี่กอไก่ จากไหน สระไอไม้มลายอยู่ไหนครับ นี่อยู่ข้างสระอำ เมื่อกี้สามมาจาก นี่ แล้วตัวอะไรอีก
หอหนู
นอหนู นอหนูอยู่ไหนครับ นี่ ได้แล้วกด enter ตัวไหน enter กดค้นหาตัวนี้ นี่มันจะขึ้นมานะครับ ข้อมูลน้ำมา จากไหน น้ำบนโลกเรามาจากไหน พอมาเป็นโลกของเราแล้วดวงอาทิตย์ น้ำแข็งมัน อากาศเย็นนะ มีก้อนน้ำแข็งอยู่ในอวกาศแล้วมันก็นี่คือโลกของเราตอนที่ยังไม่มีน้ำเนาะ น้ำบนโลกมาจากไหน มันก็มีน้ำขึ้นมาโลกของเราก็เริ่มมีน้ำขึ้นมานะครับ โลกของเราก็เริ่มมีน้ำขึ้นมา น้ำไม่ได้มาจากก๊อกน้ำ น้ำมาจากธาตุสองตัวก็คือไฮโดรเจนกับออกซิเจน มันรวมกันแล้วมันก็กลายเป็นน้ำ นี่น้ำมันมาจากไฮโดรเจนนะกับออกซิเจนพอมันมารวมกันเนี่ย มันก็กลายเป็นน้ำ นะครับ นักเรียนเห็นหรือยังครับว่าเมื่อกี้เนี่ยน้ำมาจากไหน
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะครับน้ำเนี่ยมันมาจากธาตุ2ตัวนะครับก็คือธาตุไฮโดรเจนกับธาตุออกซิเจนเนาะซึ่งธาตุ2ตัวนี้มันมีอยู่แล้วมันกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับการกำเนิดโลกอยู่แล้วมันมีอยู่ในอวกาศอยู่แล้วพอธาตุ2ตัวนี้มารวมกันเนี่ย พอมันมารวมกันปุ๊บมันก็กลายเป็นน้ำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวเราลองไปถามเพื่อนๆดูเนาะว่าเพื่อนเรารู้ไหมว่า ตกลงเนี่ยน้ำที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันมาจากไหน เมื่อกี้หนูเห็นแล้วใช่ไหมว่าน้ำมาจากไหนนะครับ เขียนหัวข้อก่อนเร็ว หัวข้อของหนูคืออะไร เขียนเลย ตัวใหญ่โตโตเลย
น้ำมาจาก ออกซิเจน
ออกซิเจนกับอะไร
กับ
กับไฮ
ไฮ
โดร
โดร
เจนนะครับไฮโดรเจน2ตัวมันอยู่กันแบบไหนออกซิเจนกับไฮโดรเจนมันอยู่กันแบบไหนครับ
เจ อยู่รวมกัน
วาดเลยมันอยู่รวมกันแบบไหน ไฮโดรเจนใช้ตัวอะไรแทนเมื่อกี้ เขียนด้วยไฮโดรเจนตัวไหนเป็นไฮโดรเจน มันเขียนถูกไหมเอาไฮโดรเจนเขียนเร็ว ปุ๊บ ไฮโดรเจนเขียนตรงนี้ไฮโดรเจนสระไอไม้ มาลาย
เจนจอเอ็น
เจน บอกเพื่อนด้วย ออกซิเจนแทนด้วยตัวอะไร ตัว O แล้วไฮโดรเจนแทนด้วยตัว
เอส
H ถูกต้องครับ แล้วเราตกแต่ง
เพื่อนๆรู้ไหมว่าน้ำที่เราใช้กันมาจากไหน
แม่น้ำ ลำธาร แม่น้ำ
จริงๆแล้วน้ำมาจากไฮโดรเจนกับออกซิเจน สองตัวมารวมกันกลายเป็นน้ำ
ออกซิเจนกับไฮโดรเจนคืออะไร
คือธาตุที่อยู่บนโลกนี้ ค่ะ
ธาตุที่
ที่ อยู่บนโลก
เป็นธาตุที่มีอยู่บนโลกแล้วเกิดมาพร้อมกับโลกนะครับกำเนิดมาพร้อมกับโลก พอมันมารวมกันเนี่ยมันก็กลายเป็นน้ำโดยใช้ไฮโดรเจนกี่ตัว
สองตัว
ใช้ไฮโดรเจนกี่ตัว
อ่ะตอบซิคนอื่นตอบซิไฮโดรเจนกี่ตัวน่ะ
ไหนไฮโดรเจนใช้กี่ตัว 1ตัวใช้ออกซิเจนกี่ตัว2ตัวมารวมกันกลายเป็นน้ำนะครับเห็นหรือยังมารวมกันมันก็จะกลายเป็นรูปตรงกลาง
เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าน้ำมาจากไหนเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ค่ะ